Welcome back to BIKE POWER จีนได้พัฒนาศักยภาพทางอากาศของตนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน และ J สิบ คือโครงการสำคัญที่เป็นหมุดหมายของความสำเร็จ เครื่องบินลำนี้เป็นแบบเครื่องยนต์เดี่ยวปีกเดลต้าพร้อมขนาด canard delta wing ซึ่งช่วยให้จีนก้าวไปสู่ความพึ่งพาตนเองในการผลิตอากาศยานทางทหาร จุดประสงค์ของเครื่องนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อควบคุมอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถโจมตีภาคพื้นดินใช้อาวุธได้หลากหลายชนิดและรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ด้วย ในด้านเทคนิค J สิบ มีจุดเด่นหลายประการความเร็วสูงสุดในระดับความสูงมากกว่า สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ซึ่งทำให้มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กว้าง อีกทั้งยังมีจุดติดอาวุธภายนอก สิบเอ็ด จุดที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธระเบิดหรือพออดอุปกรณ์พิเศษต่างๆได้ รุ่นที่พัฒนาเพิ่มเติมของ J สิบ แสดงให้เห็นว่าจีนไม่ได้สร้างเพียงเพื่อใช้ภายในประเทศ แต่ยังมุ่งสู่การส่งออกด้วยตัวอย่างเช่นรุ่น J สิบ ซี อี ซึ่งมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ เรดาร์ AESA และขีปนาวุธระยะไกลแสดงให้เห็นว่าจีนได้ก้าวจากการลอกแบบสู่การออกแบบและผลิตเครื่องบินที่สามารถแข่งขันในระดับโลกได้ ในด้านตลาดส่งออกประเทศที่ต้องการยกระดับกองทัพอากาศ เช่นประเทศไทยได้ให้ความสนใจใน J สิบ ซี อี เพื่อเป็นทางเลือกในการทดแทน F สิบหก เอ B รุ่นเก่าการพิจารณานี้ถือว่าสำคัญเพราะสะท้อนว่า J สิบ เริ่มมีบทบาทในตลาดต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อดีของ J สิบ คือมีเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินตะวันตก การออกแบบแบบขนาดเดลต้าช่วยให้มี ความคล่องตัวสูง Maneuverability เหมาะสำหรับการรบในอากาศระยะประชิด อย่างไรก็ตามก็มีความท้าทายบางประการเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์เดี่ยว ความอยู่รอด Survivability จึงอาจน้อยกว่าเครื่องยนต์คู่โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องบินระยะไกลหรือเหนือน่านน้ำ อีกทั้งในยุคสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ความสามารถในการรับมือสัญญาณรบกวนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องทดสอบเพิ่มเติม ข้อดีอีกอย่างคือประเทศที่ซื้อ J สิบ สามารถปรับแต่งระบบได้ตามความต้องการ ทั้งด้านอาวุธซอฟต์แวร์ หรือระบบตรวจจับซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำหรับประเทศที่อาจมีข้อจำกัดทางการเมืองในการซื้ออาวุธจากตะวันตก หากคุณต้องการทำวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ J สิบ สามารถใช้แนวทางดังนี้ได้ เล่าภูมิหลังว่าทำไมจีนจึงพัฒนา J สิบ และเริ่มต้นเมื่อใด กล่าวถึงข้อมูลทางเทคนิคเช่นความเร็วเพดานบินระบบเรดาร์อาวุธและเครื่องยนต์ อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นรุ่น เจ สิบ ซี อี และความสามารถในการส่งออก วิเคราะห์ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะกรณีของประเทศไทย เปรียบเทียบข้อดีและข้อจำกัด ใส่ภาพเคลื่อนไหวเช่นรูปเครื่องบินมุมต่างๆ ปีกเดลต้า การปล่อยขีปนาวุธและเรดาร์สแกน ปิดท้ายด้วยคำถามชวนคิดเช่น หากประเทศหนึ่งเลือก J สิบ จะต้องเตรียมระบบซ่อมบำรุงการฝึกและการจัดหาอะไหล่อย่างไร โดยสรุปเฉิงดู J สิบ เป็นก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีทางอากาศ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการผลิตอาวุธที่เทียบเท่าประเทศมหาอำนาจ และมีศักยภาพในการสร้างสมดุลทางอากาศในภูมิภาค หากประเทศอย่างประเทศไทยตัดสินใจเลือกใช้ J สิบ จริง ๆ นั่นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจทั้งในด้านยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีทางทหารของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน